สวัสดีครับช่องยำยำคลิปยินดียินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มนะครับ วันนี้จะบอกว่าแสบตามากๆเลยครับ วันนี้นี่คือถ่ายรูปณปัจจุบันเลยนะ ตาดำไปหมดขอบตาดำไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้เวลามาตอบคอมเมนต์ ของวันที่ ยี่สิบเก้า วันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ อ่ะ ในคอมเมนต์ คอมเมนต์แรกของวันนี้นะครับ วันนี้เราตอบกันเลยเนาะ อ้าวทำไมวันนี้ไม่มีเรียนนะเห็นแต่เพลงนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า เราได้ย้ายอ่า ย้ายย้ายข้อมูลของการเรียน DLTV ไปไว้ในช่อง ยำยำคลิป พิเศษ เอ๊ะเขาเรียกอะไรยำยำคลิปเฉพาะกิจนะย้ายไปเพราะว่าช่องเราโดนลิขสิทธิ์ฮะเนี่ย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ฮะเห็นไหมป หก วันที่ยี่สิบหกก็โดนเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ไปสิบสาม สิบสามตัวนะขนาดเราลบออกหลายตัวแล้วนะวันที่ยี่สิบสองก็โดน วันที่ยี่สิบแปดของเมื่อวานก็โดนเนี่ยป ห้า ยี่สิบแปดสังคมนะ ยี่สิบห้าก็โดนเนี่ยเราโดนโดนแต่เรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยไม่สามารถสร้างรายได้ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยจำเป็นต้องย้ายย้ายเอาช่องเรียนไปไว้ที่อื่นแทนแล้วเราก็ทำลิงก์ไปให้เนาะก็เลยปรากฏว่าเราทำทำลิงก์ไปให้วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ ที่ได้เรียนกันแบบแปลกๆกันนะเนาะ <laughs> ก็ ค่อยๆปรับตัวกันไปแล้วกันนะครับ อ่าคอมเมนต์นี้นะครับสนุกมาก สังเกตว่า อันเนี้ยมันจะเป็นคลิปของ ของวันอื่นที่ไม่ใช่วันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวของวันนี้มันจะเป็นอยู่อีกอีกช่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยอันนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะสนุกมากเลยครับมีเข้าเข้ามาดูย้อนหลังยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ จะทำการลบคลิปพวกนี้ออกแล้วนะเนี่ย คือจะลบคลิปทั้งหมดแล้วนะครับ คลิปทั้งหมดที่อยู่ในช่องยำยำคลิปที่เป็นอ่า DLTV จะลบทั้งหมดแต่คลิปที่อยู่ใน ช่องยำยำพิเศษอันนั้น อันนั้นจะเก็บไว้อยู่ยังไม่ลบครับยังไม่ลบนะก็เดี๋ยวค่อยๆดูต่อไปก็จะเข้าใจเองนะครับ ครับสวัสดีพี่สาวไม่ไปดูหนังกันแต่ว่าจะไปหาหมอฟัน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 อะไรประมาณนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับรู้สึกวันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายด้วยเพราะ นั่งทำคลิปทั้งวันเลยนะ นั่งทำคลิปไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย นั่งทำทั้งวันเลยเพราะว่าตั้งใจจะให้เสร็จ พรุ่งนี้จะต้อง on air แล้วพรุ่งนี้จะต้องเผยแพร่แล้วนะครับ ก็ชื่อตอนว่าเปลี่ยนทรงผมเนซึโกะนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะต่อเลย อ่า ชอบชอบเล่นเกมนะครับต่อไปอะอะโคยอะโคยคืออะไรไม่ทราบนะครับ ขอบใจมากเลยครับครู เอ้ยไม่ใช่ดิชอบใจมากเลยครับครู เออ อันนี้เขาจะไม่รู้ว่าครูในในในคลิป DLTV หรือเปล่านะ เพราะว่าน้าเม้งน้าเม้งไม่ใช่ครูนะครับผม น้าเม้งเป็นแค่แอดมินช่องโอ้ยหายใจไม่ออก อยากให้ทำครูในแต่ละวิชาแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากให้ทำครู ในแต่ละวิชา แต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรทำทำครูคือทำอะไรครับ อยากให้ทำครูในแต่ละวิชา ในแต่ละวิชาอันนี้อันนี้น้าเม้งไม่เข้าใจนะครับความหมายของคำว่า อยากให้ทำครูในแต่ละวิชาคืออะไรนะครับไม่ไม่เข้าใจจริงๆเนาะโอกาสหน้าพิมพ์มาพิมพ์มาถามใหม่ได้นะครับ ขอให้เข้าใจมากกว่านี้หน่อยเนาะเพราะว่า แปลความหมายไม่ได้ว่าตัวนี้คืออะไรเนาะขอผ่านก่อนเนาะ สนุกมากค่ะ ตอบด้วยนะคะก็เนี่ยตอบให้นะครับเนี่ยที่เขาดูวันที่ยี่สิบสองนะครับดูย้อนหลังเนาะ ว้าวดีจังที่เขาดูวันที่ยี่สิบห้านะครับ ลงอีกนะคะก็ยังลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะลงในรูปแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าลงรูปแบบใหม่เป็นยังไงเนาะเนี่ยวันที่ยี่สิบห้านะครับ พี่คะพี่จำชื่อหนูได้ไหมคะ มักมุกเออ ราคาตอนนี้ ได้ซื้อมือถือมาใหม่แล้ว และจำรหัสเข้าไม่ได้อ้าว เลยสร้าง เลยสร้างรหัสใหม่มาหนูติดตามพี่ใหม่อ๋อขอบคุณมากนะครับ ชื่อมุกนะครับ อ่า ก็คุ้นๆตาอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็แนะนำมาอย่างนี้ก็ก็ขอบคุณมากนะครับ นะนี่ครับ ถ้าใส่รูปหน่อยก็ดีนะครับจะเป็นรูปตัวเองหรือรูปการ์ตูนหรือรูปอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะจำง่ายจำง่ายกว่ารูปเนี่ยกลมๆแบบนี้นะครับถ้าถ้าเป็นไปได้นะถ้าใส่รูปได้นะ รูปอะไรก็ได้รูปสัตว์รูปการ์ตูนรูปคนรูปอะไรก็ได้นะอ่ะดีๆครับสวัสดีครับ ตอบเม้นอันอื่นพิมพ์คุยไม่ได้หรอคะ อ่า หมายถึงว่า เม้นอันอื่นที่ไม่ใช่การเรียนใช่ไหมเพราะทุกวันนี้จะตอบแบบ แบบ DLTV การเรียนอย่างเดียวฮะ อันอื่นจริงๆ เดี๋ยวมันจะแบบ เออเพราะว่าช่องเรามันจะมีเนื้อหาเยอะฮะ มีทั้งเม้นการเรียนเม้นเม้น เม้นวาดรูปเม้นนู่นเม้นนี่เม้นนั่นเดี๋ยวมันจะปนกันวุ่นวายไปหมดก็เลย แยกมาเป็นช่องๆว่าอันนี้เรา ตอบเฉพาะเอ่อ DLTV อะไรประมาณนี้ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่ามีการ มีอ่า เอฟ ซี เข้ามา ต้องการ อยากให้ตอบเม้นมากๆก็ก็จะอาจจะคิด อาจจะคิดว่าว่าจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูดูอนาคตก่อนเนาะว่าว่าช่องเราจะไปไปเป็นแนวทางไหนนะครับ อ่าตอนนี้ คอมเมนต์ของอันเก่าๆหมดแล้วเนาะหมดแล้วเพราะว่ามันเป็น ตัวที่ไม่ได้เข้าไปไปเรียนนะครับ คราวนี้ตัวที่เข้าไปเรียนไหนเราก็ไปดูว่า เราจะเข้าไปเรียนนะครับ อ่าก็เช่น นี่นะครับเข้าไปเรียนป .สี่ ปุ๊บเขาให้ดูจริงๆ ขอปิดเพลงก่อนเนาะเนี่ยเข้าเรียน DLTV กดลิงก์ใต้คลิปนะครับกับเราต้องไปกดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะเรียนรู้กันแล้วเนาะพอกดเข้าไปเรียนปุ๊บมันจะย้ายไปอีกช่องหนึ่งเลยนะ มันจะย้ายไปที่ช่อง นี่นะครับยำยำคลิปเฉพาะกิจเออนะครับไม่ใช่ยำยำคลิปพิเศษจำจำชื่อตัวเองก็ผิด ยำยำคลิปเฉพาะกิจคือช่องเนี้ยเอาไว้ใส่ข้อมูล DLTV โดยเฉพาะนะครับเพราะว่า มันโดนลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์แต่เราก็ไม่อยากจะแบบ เพราะเด็กบางคนก็ยังเรียนอยู่เนาะเราก็แบบไม่อยากจะทิ้งทอดทิ้งเด็กอะ่ะ พอไม่อยากทอดทิ้งเราก็เอาช่องที่มีลิขสิทธิ์เอามาใส่อีกช่องหนึ่งเลยละกันนะครับแล้วก็โยงกันไปโยงกันมานี่แหละเนาะ พอเข้ามาในช่องนี้เราก็จะตอบตอบคำถามแบบนี้ได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามในช่อง ยำยำคลิปเฉพาะกิจกันนะซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อน เปลี่ยนโปรไฟล์บัญชียำยำคลิปเฉพาะกิจก่อนนะครับ แล้วก็เข้า YouTube Studio ครับ ไปที่ความคิดเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วนะอ่าแล้วก็เริ่ม ดูจากอันล่างสุดอันล่างสุดจะเป็นอันที่มาตั้งแต่เช้าของวันนี้นะครับ ส่วนอันบนสุดจะเป็นอันล่าสุดนะครับ ดังนั้นเราต้องไปดูอันแรกๆก่อนที่เขาตอบมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับค่อยๆไล่ไปข้างบน อ่ามาแล้วนะครับ ก็ อ่าช่องนี้จริงๆจริงๆจะบอกว่าไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปซ้ำซ้อนกับไอ้ยำยำคลิปอีกช่องหนึ่งนะครับมันคนละช่องกันเนาะแต่ก็ใครจะกดติดตามก็ได้ไม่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 มีปัญหาอยู่แล้วนะ กดก็ได้ไม่กดก็ได้แต่ว่าอยากให้กดช่องนี้มากกว่านะครับช่องยำยำคลิปตอนนี้ผู้ติดตาม สามพัน สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย แล้วประมาณนี้เนาะ โอเคอันนี้อันนี้ติดตามก็ได้ไม่ติดตามก็ได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานก็อาจจะได้ลบช่องนี้ทิ้งเนาะ อ่า ตอบคำถามเลยนะครับก็ เนี่ยเราใช้รูปแบบ กดเข้าไปแล้วเข้ามาเรียนเนาะ คนนี้ก็บอกดีมากครับอ่าขอบคุณครับ คนแรกกำลังเรียนขอบคุณครับ ชอบมากครับ เม้นหนึ่งอ่าขอบคุณครับ คนที่หนึ่งขอบคุณครับ เม้นหนึ่งครับนายอีกแล้วอ่ะครับ ตอนนี้ตอนนี้ที่กำลังสังเกตว่า โปรไฟล์ของแต่ละคนนี่ไม่ค่อยคุ้นเท่านั้นเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นเป็นไปได้ว่า เด็กๆอาจจะได้ไปโรงเรียนกันแล้วเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูข่าวอ่ะ ก็มีมีการเปิดการเรียนการสอนกันหลายๆจังหวัด หลายๆจังหวัดกันแล้ว หลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้ามาเรียนแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะได้เจอหน้าใหม่ๆ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจเนาะ อ่าเมนสองครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับที่จำหน้าได้อยู่เนาะ เมนสอง สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีครับ เมนแรกสวัสดีครับ เย้นะครับ เสร็จแล้วดีมากครับสวัสดีอันนี้สวัสดีสวัสดีครับ อันนี้ก็เริ่มจำหน้าได้ละ เอออันนี้ อันนี้ไม่คุ้นไม่คุ้นโปรไฟล์นะครับก็อาจจะอาจจะเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะอโลนอันนี้อันนี้จำหน้าจำหน้าบ่อยมาบ่อยนะครับ อ๋อหายใจไม่ออก ค่ะเอ้ยอ้าวทำคลิปอ่ะ นั่นไม่ช่องเก่าหายไปไหนช่องเก่าไม่ได้หายไปนะครับ เรามีช่องเก่าอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วแล้วเวลาเราเรียนปุ๊บมันจะกดเข้ามาในอีกช่องหนึ่งก็คือช่องตัวนี้นะครับดังนั้น มันก็จะพ่วงกันไปพ่วงกันมาสองช่องนี้แหละเนาะสรุปช่องช่องเดิมไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ต่อไปตอนแรกนึกว่าไม่ได้เรียนซะแล้วนะพี่ก็ก็อย่างที่บอกครับว่า น้าเม้งก็พยายามจะจะช่วยกันรับผิดชอบให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนนะครับจริงๆน้าเม้งไม่ต้องลงคลิปก็ได้ละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยอ่ะของ DLTV เนี่ยแต่ก็ หลายๆคนก็ หาดูไม่ได้เนาะก็เราก็เลยเอามาลงให้แต่ว่าเอาไปลงในอีกช่องนึงก็คือช่องยำๆตัวนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาวันนี้วันแรกแล้ว ลักษณะกดเข้าไปดูเป็นแบบนี้แบบนี้ต่อไปก็ ก็จะสบายว่าเข้าเข้าเป็นกันแล้วเนาะ อ่านเอากอออกนะ คืออะไรวะอ่านเอากอออกนะ อันนี้ไม่เข้าใจเนาะ เอาไปเลยเอาโอ้ยาวเลย บวกเลขบวกเลขเขาผ่านกันนะครับ ว้าวการเรียนแบบใหม่อ่าใช่แล้วครับการเรียนแบบใหม่แบบใหม่นะครับแต่คนคนเดิมนะครับที่จับชื่อได้อยู่นะครับจับชื่อได้ ตอนแรกเราก็งงไม่ได้อ่านนะ <laughs> อ๋อแต่นี่แหละครับบางที หลายๆคนเข้าคลิปเราก็ไม่ค่อยได้อ่านใต้คลิปเนาะแต่ก็พยายาม โปรโมทไว้ในช่องพอที่เข้ามาก็จะบอกว่าให้คลิกใต้ลิงก์อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็ ตัวหนังสือโชว์ใหญ่ๆอยู่เนาะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เมสสองครับอ่าเมสสามครับสวัสดีคุณเม้งสองสามขอบคุณครับสวัสดีครับด้วยนะ เมสศูนย์นะมาจากไหนเมสศูนย์สวัสดีครับ เรารู้ว่าช่องยำยำคลิปหายไปไหน ช่องยำยำคลิป ลง DLTV มันผิดกฎ YouTube ยำยำคลิปน่าจะย้ายช่องเพราะเราเคยอ่านที่พี่ยำยำคลิปเขียนใต้คลิปอ่านที่คนที่เขาติดตามช่องเราอยู่เขาจะรู้ว่าช่องเราเกิดอะไรขึ้นแล้วขอบคุณมากเลยครับเราช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นด้วยขอบคุณครับ ถ้าเกิดเราไม่ย้ายช่องเดี๋ยวเราก็ ไม่ได้อะไรนะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน YouTube สักทีเนาะเราก็เลย ทำสองช่องรวมกันเลยประมาณนั้นละ เอา DLTV ใส่ในช่องยำยำเฉพาะกิจนะครับ ต่อไปเราคนที่สองขอบคุณครับอโลนมาคนเดียวขอบคุณครับ ทำได้ไหมนะครับทำได้ไหมคืออะไร อ่ะขอผ่านนะครับ คือวันนี้ต้องขอบอกว่า ตอนเนี้ย มันเมก็หายใจทางปากอยู่นะ มันคัดจมูกครับ วันนี้คัดจมูกแล้วก็แสบตามากเลยนั่งทำคลิปทั้งวันเลย ไปต่อเลยเนาะ เรียนนะครับ คนที่ห้า คนที่หกนะครับ เม้นห้าค่ะขอบคุณครับเราคนที่สามขอบคุณครับเนี่ยจำหน้าได้เนาะ คนสี่นะครับ โอ้ภาษาอังกฤษ Don't have say to hello if you ขี้เกียจนั่งแปลนะครับ พอผ่านเลยเนาะ วันนี้จะได้จบไวๆนะ เว้นที่ เก้าแสนเก้าล้านเลยก็ว่าไปนะครับ ขอบคุณครับ เว้นที่ เก้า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  นะครับ ดีจ้า สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่องใช่ไหมครับ ว่าขอบคุณมากครับ ดีมาก ขอบคุณครับ แปด แล้วก็ยิ้มขอบคุณครับ วันคนที่สิบ ขอบคุณครับ เฮ้ยกายสวัสดีครับ มาพยายามจะใส่ใส่คำสวัสดีใหม่ๆมา สวัสดีครับ มิลหกนะครับ สวัสดีครับ อะตอมคืออะไรเอ่ย อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า อะตอมมาอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์ได้ไงนะครับ อะตอมอยู่ที่ อะตอมที่อยู่ วนช่องพี่แซม เค อาร์ ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ อันนี้นะไม่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเนาะ <coughs> มานวดให้ทีนะครับ ขอผ่านเนาะ ไม่เก้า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 ล้าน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 แล้วครับ อันนี้ เก้าจุดห้าศูนย์ คืออะไร ขอผ่านเลยเนาะ จะได้จบไวๆนะวันนี้ นึกว่าไม่ได้เรียน ห้าห้าห้า ครับ คนไทย คนไทย เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ หนึ่งจุดสี่เก้า ไม่เข้าใจ อ่ะ ขอผ่านเลย หนึ่งจุดสี่เก้า คืออะไร ขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ หนึ่งจุดสี่เก้า คืออะไรเนาะ ปิดเสียงไว้นะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ทำไมเหรอ อ่า ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวอาจจะมีเสียง อันนี้ไม่เข้าใจเนาะ ผ่านนะครับ ปิดไปเนาะ อ่า สรุปคลิปวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ข่าวประเทศไทยเขาก็ประกาศว่า ให้โรงเรียนเปิดเรียนได้แล้วนะครับ ก็จะมีแค่จังหวัดบางจังหวัดที่ยังปิดอยู่นะครับ ก็คนที่เข้ามาเรียนก็เข้ามาเรียนได้เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็จะพยายามหาคลิปใส่ให้ ตอนนี้ที่มีปัญหาที่สุดก็คือวิชาคณิตศาสตร์ของป หก นี่แหละที่ ที่ อันนี้วันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ จริงๆมันจะต้องเป็นวันที่ยี่สิบ เก้านะครับ เดี๋ยว อ่ะ ตอนนี้เข้าช่องช่อง ยำยำคลิปกันนะครับ ไปที่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าปก หน้าปก หน้าปก หน้าปกนะครับ ตัวคลิปจะอยู่ในช่องยำยำคลิปเฉพาะกิจนะครับ นี่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าคืออะไร อย่าไปดูนะ นี่ก็ให้กดใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปกดใต้ลิงก์ กดเข้าไป ตอนเช้านะครับ ก็ ชมคลิปใต้ลิงก์นะครับ ไปเลย ซึ่งทางช่องยำยำคลิปได้อัดแบบรายการสดนะครับ คืออัดตอนเช้า แปดโมงครึ่งเลยนะครับ ตอนแปดโมงครึ่งนะน้าเม้งก็อัดให้เลยอัดเสร็จพออัดเสร็จประมาณเก้าโมงกว่าๆก็เสร็จ แล้วก็อัพขึ้น YouTube เลยนะครับ คลิปที่ได้เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คืออัดให้สดๆเลยนะครับ เพราะว่าทางช่อง DLTV เขาเขาไม่มีเขาไม่มีของของวันศุกร์ คณิตศาสตร์วันที่เก้าเขาไม่มีให้นะครับ เราเลยไปไปอัดสดๆมาเลยนะครับ นี่ ช่วงระหว่างอัดสดก็โปรโมทซะหน่อยมี ตึ๊ดตึ๊ดโผล่ขึ้นมาในกลางรายการนิดนึงอัดสดนะครับเราสามารถทำอะไรก็ได้เวลาเราอัดสดนะ ขณะนี้กำลังบันทึกรายการอัดสดนะครับที่ประมาณนี้เนาะ อะไรเงี้ย นี่นะครับ อ่าจะดูอีกทีว่า DLTV ป หก วันที่ยี่สิบเก้าคณิตศาสตร์ป หก มาหรือยังนะครับซึ่งของเราอัดให้แล้วนะอันนี้คือของเรานะ เนี่ยเราอัดให้แล้ววันที่ยี่สิบเก้าป หก คณิตศาสตร์นะครับ วันที่ยี่สิบเก้าป หก คณิตศาสตร์ ชื่อตอนเหมือนกันไหมลักษณะรูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่ะ คณิตศาสตร์ยี่สิบเก้า การหาสูตรพื้นที่วงกลมเดี๋ยวก่อนนะคืออะไรอ๋อนี่มันยี่สิบเก้าธันวาโทษทีโทษที เฮ้ย ยี่สิบเก้าธันวาก็ถูกแล้วนี่เดี๋ยว อันนี้อ๋อวันนี้มันวันที่ ยี่สิบเก้ามกราอ๋อโทษทีโทษทีโอ้ย น้าเม้งงงไปหมดแล้วตอนนี้ ยี่สิบเก้ามกราดีอันนี้ครับการหา สูตรพื้นที่ของวงกลมนะครับลองกดเข้าไปดูว่ามีเอามีแล้วนะครับ มีแล้วมีแล้วโอเคแต่ว่าตอนเช้ายังไม่มีนะครับตอนเช้าเข้าไปดูแล้วไม่มี ต้องเลยเลยต้องอัดสดนะครับ อาอย่าดูวันอื่นนะว่า ว่าวันจันทร์มีหรือเปล่านะ อ่ายี่สิบเก้าวันที่หนึ่งดูนะครับวันที่หนึ่งมีไหมวันที่หนึ่งวันวันอะไรเอ่ย วันวันจันทร์ครับเนี่ยวันที่หนึ่งวันจันทร์นะครับ เอาโอเควันที่หนึ่งมีแล้วเขายังชูนะจะได้ไม่ต้องอัดสดเสียเวลาอัดเป็นชั่วโมงเลยเนาะ วันที่หนึ่ง ต่อไป วันที่ห้าวันที่แปดเนี่ยอันนี้ยังไม่มีนะครับไอ้แดงๆเนี่ยไม่มีนะเนี่ยจะโล่งๆอยู่เลยเนาะ ก็ต้องรอไปลุ้นว่า เขาจะมีให้หรือเปล่านะถ้าไม่มีให้น้าเม้งก็ต้องมาอัดสดให้อีก วันที่สองมีหรือยังวันที่สองมีอยู่โอเคถ้ามีอีกก็ค่อยสบายใจหน่อยนะครับ โอเคสรุปของวันนี้ก็ มีคนเข้ามาคุย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเนื่องจากหลายๆคนก็ได้เรียนออนไลน์แล้วตัวนี้น้าเม้งก็เข้าใจอยู่เนาะ แล้วก็ กำลังจะดูอยู่ว่า คลิปตอบคอมเมนต์เนี่ย ยังจะเป็นอยู่อยู่หรือเปล่านะเพราะว่า เพราะว่าคนในเมื่อคนไม่เรียนไม่เข้ามาเรียน พอไม่ได้เข้ามาเรียนปุ๊บมันก็จะไม่รู้จะคุยอะไรกันละก็ส่วนใหญ่ก็สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับ ส่วนส่วนการที่ตอบว่าคอมเมนต์อื่นจะจะคุย ด้วยกันไหมอะไรประมาณอันนี้ก็ เดี๋ยวขอดูอนาคตก่อนนะว่ายังไงครับ ตอนนี้ที่จะฝากให้ติดตามก็คือ พรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนทรงผมเนสโกะ น้าเม้งทำทำ ตั้งใจมากทำออกมาก็ อยากให้ทุกคนรับชมแล้วก็ถ้าชอบใจก็ ในคลิปอันนี้นะครับถ้าชอบใจก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันชมช่วยกันแชร์หน่อยครับว่าว่าลักษณะแบบนี้น้าเม้งทำแบบนี้ชอบกันไหมนะครับถ้าชอบจะได้ทำแบบนี้ต่อๆไปนะครับ ส่วน จะลงให้พรุ่งนี้นะครับตอนนี้เสร็จไปแล้วเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยังเหลือช่วงท้าย ช่วง ช่วงลาช่วงช่วงจบยังยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยเปิดโปรแกรมให้ดูเนี่ยช่วงจบเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวช่วงจบเหลือนิดเดียวเองครับเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็จะจบละ พรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนนะครับมี จำหน้ากันไหมใครเอ่ย มาจากเรื่องคนนั้นนะครับเขามาทำอะไรในช่องเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับติดตามชมนะครับเนซึโกะเปลี่ยนทรงผมนะครับเราก็จะมีหลายๆทรงให้ให้ให้ดูนะครับ พรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนครับผมวันนี้นั่งทำทั้งวันไม่สบายเลยครับตาแดง คัดจมูกหายใจไม่ออกครับ แล้วก็ นี่นะครับ ใส่โลโก้ ในชื่อตอนของของตัวเนี้ยว่า ภาพใหญ่ๆไปไหนละ เนี่ยครับยำยำคลิปจินตนาการหลุดโลกนะครับจะหลุดโลกยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชมกันนะครับเข้ามาชมเข้ามา คอมเมนต์เข้ามากดไลค์กันเยอะๆแชร์ไปให้เพื่อนๆกันดูเยอะๆนะครับน้าเม้งตั้งใจทำมากเลยนะคลิปเนี้ย สนุกแน่นอนแล้วครับ อ่าก็วันนี้ มีอะไรพูดอีกไหมเนาะ เออ ถ้า ถ้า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  อ่าเนี่ยถ้าชอบ ถ้าอยากให้น้าเม้ง อ่า ทำคลิปสอนดนตรีนะครับอยู่ตรงไหนวะ คลิปสอนดนตรี อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ นะครับ เนี่ยถ้าอยากให้ทำคลิปสอนเล่นแบบคีย์บอร์ดง่ายๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์เข้ามาหน่อยครับเพราะว่า คนกดไลค์เข้ามาน้อยมากก็เลยก็เลยยังยังไม่ทำแล้วก็เลยเฉยๆไว้ก่อนนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ขอสักร้อยร้อยไลค์ร้อยคะแนนเนี่ยครับ นะครับเนี่ย เพราะคนไม่ดูน้าเม้งก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเนาะ กดไลค์เยอะๆจะได้ทำแล้วครับส่วนที่บอกพรุ่งนี้อันนี้เหมือนกันถ้าคลิปแนวที่ชอบแนวการ์ตูนที่ชอบก็จะทำให้เยอะๆนะครับเราไม่รู้ว่าลูกค้าเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าสิเราไม่รู้ว่า แฟนคลับจะชอบแนวไหนนะครับแนวดนตรีหรือแนวการ์ตูนหรือแนวอะไรประมาณนี้นะครับก็ เลือกเอาว่าชอบแนวไหนก็กดกดมาเราจะได้ตัดสินใจทำ จะได้เปลี่ยนแนวจะเลยอะไรก็ว่าไปครับส่วน DLTV ก็ยังมีเหมือนเดิมนะไม่ต้องตกใจวันจันทร์ก็ยังมีเหมือนเดิม ก็จะใช้รูปแบบคลิกแล้วก็ไปอีกช่องคลิกแล้วไปอีกช่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในเมื่อคลิปเก่าๆของ DLTV มันหายไปนะครับเพราะว่าเราจะทำการลบใช่ไหมแต่สิ่งที่ไม่หายไปก็คือ อ่า สิ่งที่ไม่หายไป ก็คือคอมเมนต์นะครับเนี่ยครับคอมเมนต์พวกนี้ จุดประสงค์ที่ที่น้าเม้งต้องมีการพูดเพราะว่าพอเราลบคลิปพวกนี้ปุ๊บมันจะหายไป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 นะครับหายไปหายไปหายไปทุกวันเลยนะครับแต่ น้าเม้งก็ได้เก็บคลิปพวกนี้ อยู่ในความทรงจำของทุกคนว่าได้เข้ามาคุยกับน้าเม้งตั้งแต่วันที่สิบสามเห็นไหมสิบสามน้าเม้งก็เริ่มเก็บคุยคุยคุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคอมเมนต์ของแต่ละคนก็ยังจะอยู่ คอมเมนต์เราจะไม่หายนะครับ เพราะถ้าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ อ่าในวันในวันที่ อ่าอันนี้วันที่สิบสามมกราคมเนาะคอมเมนต์พวกนี้ก็จะหายไปด้วยเพราะน้าเม้งก็จะลบคลิปพวกนี้ออกหมดเลยนะครับ ให้ช่องเราว่างๆช่องเราไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยพวกนี้ ในเมื่อลบวิชาไปปุ๊บคอมเมนต์ก็จะหายปั๊บแต่เรามานั่งฟังย้อนหลังได้นะเนี่ยเห็นไหม คอมเมนต์พวกนี้จะหายหมดเลยนะครับหายหมดเลย แต่เรามาฟังตัวนี้เอานะครับมาฟังเอา โอเคนะครับวันนี้ก็คง แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับก็แต่ยังไงพรุ่งนี้รอรับชมได้นะครับ อ่ารอรับชมได้เลยเช้าเช้า สายๆ หรืออะไรก็ว่ากันไปคอยรับชมแล้วคอยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะต้อง ลาไปก่อน สวัสดีครับ